วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวรยานบุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจเอกสงกรานต์สังหกร
เอ่อต้องเรียนพี่น้อง สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
กับผมนายวรยาน
พันตำรวจเอกเกียรติภูมิสุวรรณไตร
บุญราชผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้กำกับการสภ.เมืองมุกดาหารพันตำรวจโทฉัตรมงคลบุญกลาง
มุกดาหารนะครับการขยายผลของ ทีมงานครับ
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหาร
มีคำถามอะไรไหมครับ
ได้สั่งการให้พันตำรวจโทสุทธิศักดิ์
ไม่มีเนาะ
สอนสะอาด หัวหน้าชุดปฏิบัติการยาเสพติดสภ.เมืองมุกดาหาร กวดขันปราบปราม จับกุมยาเสพติดตามนโยบายรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยบูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้ร่วมกันประชุมวางแผน หลังจากชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ได้รับแจ้งว่าจะมีคนนำยาเสพติดมาซุกซ่อนที่บริเวณห้องน้ำร้างภายในโรงเรียนบ้านคำเม็ก ตำบลคำอาหวน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้เดินทางมาตรวจสอบบริเวณที่ได้รับแจ้งพบกล่องกระดาษสีน้ำตาลจำนวนสองกล่องอยู่ภายในห้องน้ำดังกล่าว เมื่อทำการตรวจสอบพบเป็นยาไอซ์จำนวน สามสิบเอ็ด ถุง เจ้าหน้าที่จึงได้วางกำลังดักซุ่มอยู่บริเวณดังกล่าว จนกระทั่งมีรถกระบะสี่ประตูสีขาววิ่งเข้ามา และได้มีคนลงจากรถมายกกล่องกระดาษดังกล่าวเพื่อนำขึ้นรถ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแสดงตัวเข้าทำการตรวจสอบทราบชื่อนายสุภกร และได้ตรวจสอบภายในกล่องกระดาษต่อหน้านายสุภกรพบเป็นยาไอซ์ จากการสอบถามนายสุภกรรับว่าตนได้รับจ้างให้มารับยาไอซ์จำนวนดังกล่าวจริง
เพราะว่าถ้ากรีดแล้วมันกลิ่นมันออกมันจะระเหยมันจะระเหย
โดยหากทำธุระเสร็จ จะได้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
น้ำหนักมันจะหาย
เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายสุภกรพร้อมด้วยของกลางยาไอซ์จำนวน สามสิบเอ็ด กิโลกรัม หรือ สามสิบเอ็ด ถุง รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียนกง ขีดเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ มุกดาหารจำนวนหนึ่งคัน โทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่อง ทำการตรวจยึดทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายยาเสพติด และแจ้งข้อกล่าวหานำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้องฉีดค่ะ ต้องฉีดเพราะมันจะทะลุ ไม่ให้มันออกอ่ามันต้องมันถุงเวลาถุงรั่วถุงอะไรเงี้ยมันก็ป้องกันได้ ที่จริงตัวนี้มันจะแน่นมากนะ
มีมี
มันเอาอยู่แล้วครับตอนนี้เอาอยู่แล้วครับ
ใครมีใครมีคัตเตอร์ไหมอ่ะ เขาว่าจะเขาว่าจะให้
ถุงมืออยู่เบิ่มครับ ลอง